สวัสดีครับ วันนี้มีพ่อหารมาดูรถให้ครับโอ้สุดยอดเลยครับวันนี้ เอฟ ซี โดยตรงครับนี่ จัดดักมาตั้งแต่พนมไพรเลยครับนี่ โอ้ย <laughs>
เห็นรถดำน้ำแน่น่ะ
ดูทีมงานครับทีมงานกำลัง กินข้าวครับ
มันบ่ดิโยกไปโยกแล้วผลของมึงกันนะฟังโยกโยกไปตั้งใจมันต่ำ เออโยกมึง
วันนี้รถเอ่อหงายบุ้งกีกับเอ้ยหงายอาร์มกับหุบเข้าไม่ไม่ไม่ ไม่เร็วครับ ก็เลยใช้บริการพ่อหารครับ ติดตามมานานแล้วครับเนี่ยเพิ่งจะพบตัวจริงวันนี้นะครับ <laughs>
หน้าต่ำมันต่ำ
กับพริกกับสมผักนะ
โยกมึงอาจารย์ เดี๋ยวมาปลดก่อนมึงกัน เบอร์สิบเจ็ดมาปลดหัวกัน
อืม
เปิดก็สุดไปใส่ตรงน้าหัวหน้า
พ่ออั่นพ่อลักษณะที่ว่ากำลังเฮ็ดงานไหมครับ ตกปอกลงไปซื้อมาใส่บ่บ่บ่เข้ากันเลยครับบัดนี้
รถเขาซื้อมาโดนแล้วบ่
ผมซื้อเขาได้สี่เดือนครับ ซื้อมือสองเขาเจ้ามา
ก่อนหน้านี้เขาซื้อรถอันไหน
บ่ทันเคยเล่นจักเที่ยครับ บ่ทันเล่นนะครับสี่เดือนนี่แหละครับ บ่เคยเล่นสิรถแมคโคร
แต่ก่อนมีหกล้อบ่
บ่มีหยังจักอย่างมีรถไถครับ
โอ้
มีรถไถไปเกลี่ยดินน้ำเพิ่น
เออ
ก็ได้ว่าเพิ่น ก็เลยว่าอยากอยากอยากลองแมคโครเบิ่งก็เลยไปซื้อมือสองมา
ซื้อมาจากทางไหนล่ะนี่ของเขา
ซื้อมาจากกันบ้าน หนองคุ้มไอ้บ้านบุบึกบ้านหนองคุ้มดินครับนี่
อืม
เขตเสือโกกสารคามนี่ครับ
รุ่นนี้ตัวละเขาฮิตกัน
แม่นบ่ <laughs>
เบิ่งแนวตำมันมึงกันน่ะปัง ตำอย่างนี้ตึกตึก
เขาแบบแต่ต้นมันแรงเขาจะไปน้ำออกนี่บ่แรง
ดับมือนะป้าดับเลย
ดึงดับ <laughs>
บ่สูดซื่อๆหรอกฮะเบิดบ่สูดซื่อๆหรอก โยกมือนะป้ามันเอาโยกโยกเบิ่งมันตำหยัง มันตำไม่หยังก่อน ถอดออกให้แล้วเนี่ยนี่ตุ้มนี่มัน ขอบมันไปตำ ดึงเขาเบิ่งไหม ดึง คนไทยมันจะไหล ดึง ดึง เอาพักออกเลยก็ดึง เอาดึงก็แม่ดึงก่อนดึงเขามาเบิ้ง ดึงข้างไว้เออ เอาพักออก ดึง ดึงที่ดอกดึง พัก ดึง พักออก ดึง สุดแล้วล่ะไปทางนี้ นี่ตามตัวนี้มาค่ายตัวนี้เขาไม่เห็นเราอีก ค่ายตีเขามา
สื่อต่อเขามาท่านเห็นอย่างจักอย่างเลยครับเนี่ย <laughs> ว่าจะเป็นมื้อนี้แหละ โอ้ยสนุก
ตีเขามาในใน บ่
เพิ่นมีสองคันก็เลยขอแบ่งเพิ่นมา <laughs> รุ่นเดียวกันนี่แหละครับ หกสิบเพื่อกัน
ออกหน่อยมั้ง บ้านเจ้าอยู่ไสอยู่สมเด็จเฮานี่บ่
นี่ นี่ครับนี่อยู่บ้านถัดไปนี่ครับ
อืม
อืม มันอยากบ่ทันใจอยู่จักหน่อยอยู่เนาะ <laughs> พ่อใหญ่ พ่อใหญ่
นะ
มันมันอยากบ่ทันใจอยู่จักหน่อยอยู่ <laughs> มันอยากหุบเขาน้อยๆจะมาล่ามาโอ้ยดอกเออนั่นนะ
รุ่นนี้มันสิบ่อันเข้าสิบ่ได้ไวปานใดเดะล่ะ
แม่นบ่ครับ
เออรุ่นแรกๆมันยังบ่ได้พัฒนาปานใด
อ๋อครับครับ
ครับ คือคันมันเปิดสุดแล้วก็คือสุดนะ
โอ้ครับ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 
แต่ว่าออกนี่อยากไวกว่าเขาแน่
โอ้ใครอยู่คันว่า <laughs>
ยังเป็นรุ่น รุ่นสองเนาะคันสิเปรียบเทียบ เขาก็เริ่มพัฒนามาเป็นรุ่น อ่า ต่ำนี่ เอาไว้กลางๆมันก็น่ะฟัง เปิดบ่สุดตัวนี้นะ
แซ่บบ่แซ่บบ่ เออได้การวะ เอากินเลยกินเลย ทีมงานครับ มุนอุ้ยปุ้ยเฮาเห็นบ่
อืม
<laughs> นำ
บายคำ
นำทีมด้วยเสียงบครับโอ้ลง YouTube ด้วยน้องนี่เดี๋ยวจะว่า
บายคำ
บายครับ <laughs> โอเคครับ คลิปนี้ขอ ขอบคุณครับ